สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับตัวรถไฟฟ้านะจ๊ะ เป็น อี วี นะครับ แล้วก็เป็นตัว Neta นี่ใครที่หารถประหยัดพลังงานนะผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ แล้วมาดูดีไซน์กันดีกว่านะครับ เป็นไฟที่แบบเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี อยู่นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวเนาะสวยมากนะครับ รุ่นนี้เขาจะออกแบบล้ำๆหน่อยนะครับ ล้ำนำทันสมัยนะครับ แล้วก็ด้านล่างมันจะมีชุดเขาเรียกว่าชุดแต่งขึ้นมานะครับ อันนี้จากโรงงานหมดเลยเนาะนะครับ มีรอยบ้างบางชิ้นส่วนนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ยังไม่มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ก็จะเป็นซื้อเงินสดอย่างเดียวอ่ะมาดูล้อกันดีกว่า ล้อตัวนี้ Neta ครับ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยางเนี่ยผมไปเปลี่ยนมานะครับ ประมาณหมื่นกว่าเลยนะ เออหมื่นหมื่นเกือบปลายนะครับ ก็เปลี่ยนยกเซตเลยนะอ่าด้านข้างนะครับ สีเนี่ยมันจะมีแบบรอยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้มันคือยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปทำความสะอาดนะครับ แล้วคันนี้ติดฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยนะ กระจกแท้ทุกอย่างแท้หมดเลยนะ อ่ะแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ มันจะมีเรื่องของตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็จะมีแบบไฟเบรกตัวที่สาม สวยมากนะครับนะ ด้านหลังมันก็จะมีแบบสอง layer นะครับ layer บนก็จะเป็นแบบฝาหลังนะครับ แล้วก็ไฟจะมีสองก้อนนะครับ แอล อี ดี เหมือนกันนะ ระบบเซ็นเซอร์หลังเนี่ยอยู่สองจุดนะครับ แล้วด้านล่างมันจะเป็นชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งมันก็จะมีท่อหลอก อันนี้จะเป็นท่อหลอกนะ เป็นเหมือนชุดแต่งเสริมเข้าไปนะครับ ราคา สองแสน กว่าบาทนะ เดี๋ยวผมมีราคานี้ในใจนะครับ อันดับแรกผมชอบทำมากเลยนะครับ คือความน้ำหอมนะครับ มันจะได้ fresh fresh นะครับ ซึ่งคือ Neta ตัวนี้นะครับ เวลาเราปลดล็อกเนี่ย รถมันสตาร์ทเองอัตโนมัติเลยนะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับ จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นี่หน้าจอจะประมาณนี้นะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ บ่งบอกอะไรบ้างนี่ดูครับ เลขไมล์นะครับ กิโลตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับ แล้วก็ค่า trip trip เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง กิโลที่คือวิ่งมาความเร็วนะครับ จะเป็นดิจิตอลเกือบหมดนะครับ แล้วก็เวลาอุณหภูมิ แล้วก็สัญลักษณ์นะครับ ตัวเปิดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนแบบนี้ ต่อมาครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะ มันเหมือน iPad เหมือนแท็บเล็ตเครื่องนึงเลย อันนี้พูดตรงๆนะ คือมันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธอ่ะลองดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ก็จะมีค่าเฉลี่ยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ สามารถชาร์จได้ยังไงบ้าง นัดหมายการชาร์จนะครับ แหล่งจ่ายไฟนะครับ เขาจะมีบอกเกือบหมดนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลรถยนต์อย่างนี้นะครับ ก็คือสภาพแผ่นกรองอากาศและปรับอากาศนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะมีค่าเดี๋ยวนะ การตั้งค่ารถยนต์นะครับ ก็จะมีสลับข้อมูลการขับขี่นะครับ รีเซ็ตข้อมูลการขับขี่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะได้คันนี้นะ ก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ ว่ามันคุ้มค่าไหมกับราคาที่ผมเปิดนะครับ แล้วก็รถคันนี้ค่อนข้างสวยนะ ไมล์น้อยด้วย แล้วก็มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหม นะครับแล้วมันก็สามารถดูในหน้าจอได้นะครับก็ตอนนี้เราเปิดประตูสองฝั่งนะครับมันก็จะมีแจ้งเตือนหมดเลยนะแล้วไฟหน้านะครับสามารถปรับระดับได้นะครับสวิตช์อ่าเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเปิดไม่ได้นะครับตอนนี้เราเปิดได้แล้วนะครับเห็นไหมนี่ครับมันก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะรูปนะรูปเป็นยังไงนะครับด้านหลังก็เป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมดูให้นะครับ อ่ะเรื่องระบบแอร์ นะครับระบบแอร์ก็เหมือนกันนะครับแผงกรองอากาศอุณหภูมิยี่สิบสี่นะครับแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ของเขานะครับอ่ะแล้วก็โหมดต่างๆนะมันก็จะมีนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับแต่แนะนำให้เลือกตัวนี้ อ่ะแล้วก็ลองดูลมแอร์นะครับ อ่ะแป๊บนึงมันหลุด จริงๆมันต้องกดอย่างนี้นะ อ่ะโอเคนะครับอุณหภูมิเราก็ปรับแต่งได้นะครับ เอ ซี เปิดเรียบร้อย นะแล้วก็ปิดไป นี่ก็คือปิดแอร์ นี่ครับระบบจริงๆมันมีให้เล่นอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแค่มาสาธิตให้ดูนะครับ พวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นแบบพวงมาลัยที่มันแบบ ไฟฟ้าจ๋าๆเลยนะครับมันก็จะไม่ได้เป็นทรงกลมนะมันก็จะเป็นทรงแบบตัดๆนิดนึงนะครับอ่ะมันมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็โหมดต่างๆนะ นี่อันนี้เลื่อนเพลงนะครับแล้วก็มีสามารถ เชื่อมกับจอ นะแล้วก็เกียร์นะครับเกียร์จะอยู่ตรงเอ่อที่ถ้าผมเรียกไม่ผิดอ่ะมันที่ปัดน้ำฝนนะนะครับเกียร์เกียร์จะอยู่ตรงนี้เลยเอ้ยไฟเลี้ยวสิเออเกียร์จะอยู่ตรงไฟเลี้ยวนะครับกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัว P นะครับเลื่อนลงเป็นตัว D นะครับแล้วก็เลื่อนตรงกลางเป็นตัว N นะครับเลื่อนขึ้นเป็นตัว R นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับเหมือนพวกรถยุโรปอะนะครับโดยประมาณเนาะเบาะบ้างครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นเบาะแบบแมนนวลนะครับเป็นเบาะหนังแบบแมนนวลนะแล้วก็ทรงมันสวยมากแล้วคือสะอาดมากนะครับสะอาดเลยนะครับเรื่องความปลอดภัยก็จะมี เอส อาร์ เอส Airbag นะครับลองดูนะอันนี้น้องเอิญนั่งอยู่นะครับลองดูความกว้างความอะไรพวกนี้ นะก็ลองดูนะครับว่าเราต้องถามเอิญว่าสบายหรือเปล่าเนาะ
นั่งสบายแต่พี่ยังไม่บอกกลัวเลย
<laughs> อ่านี่นะครับมันก็คือโอเคนะแล้วก็แอร์ก็จะไปถึงด้านหลังนะครับอ้าวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันหลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่แล้วอย่างเงี้ยเวลาเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ เออรวมเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นหน้าเครื่องยนต์รถไฟฟ้าใช่ไหมเปิดให้ดูได้เลย นี่ นี่ครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบฝาครอบนะครับเพื่อกันพวกฝุ่นพวกละอองน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะกันไปหมดนะครับตัวเนี้ย จริงๆตอนแรกเราจะแกะออกมาล้างทำความสะอาดนะครับแต่ก็ต้องด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญนะ นะครับจริงๆจะแกะมาทำความสะอาดนะตรงนี้มันก็จะเป็นแบบฝาที่ครอบไปนะครับแล้วก็สามารถแกะออกได้นะครับแล้วก็ พี่ช่างเนี่ยได้แกะไปแล้วแต่ผมขออนุญาตพี่ช่างนะครับว่าเอามาถ่ายถ่ายคลิปก่อนนะให้ผู้ชมดูก่อนนะอย่าเพิ่งล้างนะครับลองสังเกตได้เนี่ยพวกนี้พี่ช่างก็ถอดไปหมดแล้วนะครับพี่ช่างก็ถอดไปหมดแล้วนะ เออเดี๋ยวนิดเดียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นขั้วแบตนะครับแบตเตอรี่ อ่าแต่แบตใหญ่ๆเลยอ่ะแบต อี วี จริงๆเลยจะอยู่ด้านล่าง นะแบตจะอยู่ด้านล่างที่ใหญ่ๆเลยตัวนี้มันเป็นเหมือนขั้ว นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับรถ สภาพโอเคมากๆนะครับเรื่องของโครงสร้างไม่เคยโดนชนเลยนะเรื่องของสีตามอายุการใช้งานครับราคาเนตเนตเลยนะที่ผมให้เลยนะหน้าร้านมันตั้งอยู่สองห้าแปด นะครับหน้าร้านตั้งสองห้าแปดแต่วันนี้ผมขายสองสามแปดราคาเงินสดครับเลขมาอยู่ เก้าหมื่น ครับรถไฟฟ้า อี วี ครับโอ้โหมันเติม เอ่อเติมเต็มถังเอ่อน่าจะเติมเขาเรียกว่าเต็มถังหรือเปล่าเติมเต็มแบตอะนะครับวิ่งได้อยู่ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าโลแล้วกันนะครับก็ลองดูว่ามันเหมาะสมกับพี่ๆหรือเปล่านะครับในการเดินทางแบบระยะใกล้หรือในการเดินทางแบบ ในเมืองรถติดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันเป็นรถไฟฟ้าก็อาจจะประหยัดพลังงานคุณพี่ได้นะครับแล้วตัวนี้มีที่ชาร์จไฟไฟบ้านด้วยนะครับก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไวเท่ากับตู้ชาร์จ อี วี หรอกโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจรถมือสองหรือว่าสนใจรถ อี วี คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับอยู่ลำลูกกาติดเส้นใหม่จังหวัดปทุมธานีติดขัดเรื่องอะไรนะครับสามารถโทรมาปรึกษาได้ที่ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 เก้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกัน